สวัสดีค่ะมาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำน้ำพริกปลาทูกรอบค่ะ เราจะมาเริ่มจาก ตำเนื้อปลาทูก่อนเลยค่ะ เราจะใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ เวลา ที่เรานำเนื้อปลาทูลงไปทอดค่ะ เขาจะได้ฟูค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตักใส่ชามเอาไว้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทอดเครื่องต่างๆค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เปิดเตารอน้ำมันร้อนค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ใส่ปลาทูลงไปทอดเลยค่ะ ตอนนี้เขาก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัก ใส่ถ้วยเอาไว้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ใช้น้ำมันเดิมนะคะ เปิดเตาค่ะ ก็ทอดหอมแดงต่อนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ พอเราทอดได้สีประมาณนี้นะคะ เราก็จะปิดเตาค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวเขาไหม้นะคะ ได้อย่างนี้เราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะเกรียมขึ้นอีกนิดนึงค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทอดตะไคร้ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะเราก็ปิดเตาแล้วค่ะแล้วก็ ทอดเขาต่อไปนะคะ เพื่อไม่ให้เขา ไหม้ค่ะกลัวเขาไหม้ค่ะ เราก็เริ่มตักขึ้นได้เลยค่ะ เราก็นำไปรวมกับหอมแดงทอดเมื่อกี้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทอดกระเทียมค่ะ กระเทียมก็สับหยาบๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ พอเขาเริ่มสุกนะคะสีเริ่มเปลี่ยนนะคะเราก็ปิดเตาค่ะเพื่อป้องกัน ไม่ให้เขาไหม้นะคะ เราก็ตักเขาขึ้นได้เลยค่ะ แล้วก็นำไปรวมกับ ตะไคร้แล้วก็หอมแดงทอดค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทอด ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดนี่เราทอดแป๊บเดียวนะคะ ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ใบมะกรูดนี่เราจะแยกเอาไว้ค่ะ แยกเอาไว้ต่างหากนะคะ อย่างสุดท้ายที่เราจะทอดนะคะก็คือพริกแห้งค่ะ เป็นพริกจินดาแห้งนะคะ ทอดพอเขามีกลิ่นแล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ แล้วก็ทอดอีกนิดนึงนะคะ ตักขึ้นได้ค่ะ เดี๋ยวน้ำมันอันนี้นะคะ เราก็จะทิ้งไปเลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะใส่พริกทอดนะคะ ลงไปตำค่ะ เราจะใส่ไม่หมดนะคะ ใส่ไปประมาณ 70% ค่ะ ใครจะปั่นก็ได้นะคะ แต่ว่าเราขี้เกียจต่อเครื่องค่ะ ก็เลยใช้ตำค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่หอมแดงตะไคร้แล้วก็กระเทียมที่เรา ทอดนะคะ ลงไปตำค่ะ ตำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ตักใส่ชามไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปประกอบร่างน้ำพริกกันเลยค่ะ ต่อมาเราก็จะมาประกอบร่าง น้ำพริกกันนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นเราก็เปิดเตาค่ะ เปิดเตาไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ให้น้ำตาลละลายค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ ปลาทูลงไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่เครื่องที่เรา นำไปตำค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ปิดท้ายด้วย พริกแห้งทอดค่ะ ก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ปิดเตาได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับน้ำพริกปลาทูกรอบนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะสำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ